Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพามารู้จักกับตำนานแห่งท้องฟ้าที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่เคยรู้รายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับมัน เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่เป็นสายตาที่คมชัดที่สุดบนท้องฟ้าในช่วงสงครามเย็นและยุคแห่งความตึงเครียด เครื่องบินที่เรากำลังพูดถึงก็คือ RF-4C Phantom II เครื่องบินลาดตระเวนที่สร้างจากแพลตฟอร์ม เอฟ สี่ Phantom II อันโด่งดังของ McDonnell Douglas โดยรุ่นนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการสู้รบโดยตรง แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อภารกิจสำคัญอย่างการสอดแนม การเก็บข้อมูลและการเปิดเผยความลับของข้าศึก ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรทางยุทธศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลย หากย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ RF-4C ถือเป็นเครื่องบินที่หลายประเทศต้องการจะมีไว้ประจำการ เพราะมันสามารถทำความเร็วได้ถึงเกือบ สอง เท่าของเสียง หรือที่เราเรียกกันว่ามัคสองและยังบินได้สูงถึงกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตร ทำให้หลบหลีกการตรวจจับจากระบบป้องกันภัยทางอากาศได้ดีเยี่ยม เครื่องยนต์ที่ใช้คือ General Electric เจ เจ็ดสิบเก้า จำนวน สอง เครื่องให้กำลังขับมหาศาลไม่แพ้รุ่นขับไล่เลยทีเดียว เมื่อรวมเข้ากับอุปกรณ์ถ่ายภาพความละเอียดสูง กล้องถ่ายภาพกลางวันกลางคืน กล้องอินฟราเรดและเรดาร์สำหรับสอดแนมทำให้มันสามารถทำภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศแบบภูเขา ป่าไม้ หรือแม้แต่สภาพอากาศเลวร้าย สำหรับประเทศไทยเองแม้จะไม่ได้เป็นผู้ใช้งานหลักของ RF-4C แต่ก็มีความสนใจและเคยศึกษาแนวทางการจัดหามาใช้งาน เพราะประเทศเพื่อนบ้านอย่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่นต่างก็ใช้เครื่องรุ่นนี้ และพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูงมาก โดยเฉพาะเกาหลีใต้ที่ใช้ RF-4C ในการเก็บข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเกาหลีเหนือเป็นเวลาหลายสิบปี ทำให้ไทยเองก็ได้เรียนรู้และติดตามสมรรถนะของเครื่องบินรุ่นนี้อย่างใกล้ชิด ด้านราคานั้นในยุคที่ผลิตออกมาใหม่ๆ ราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ หก ล้านดอลลาร์ ซึ่งหากคำนวณตามค่าเงินปัจจุบันจะอยู่ในระดับหลายพันล้านบาทเลยทีเดียว เมื่อรวมอุปกรณ์และการฝึกบุคลากรแล้วค่าใช้จ่ายต่อหนึ่งฝูงบินจะสูงมาก แต่ทำไมหลายประเทศยังตัดสินใจจัดหา นั่นเพราะข้อมูลข่าวกรองที่ได้จาก RF-4C มีค่ามหาศาลกว่าตัวเงินที่ลงทุนลงไป เพราะในสงครามหรือสถานการณ์ตึงเครียด การรู้ข้อมูลศัตรูก่อนถือว่าเป็นการได้เปรียบมหาศาล เครื่องบินรุ่นนี้สามารถบินได้ระยะทางไกลกว่า สองพันหกร้อย กิโลเมตรต่อการปฏิบัติการหนึ่งครั้ง และยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อยืดระยะการปฏิบัติการออกไปได้อีก นั่นหมายความว่ามันสามารถบินลึกเข้าไปในเขตศัตรูและกลับออกมาโดยไม่ต้องเสี่ยงลงจอดใกล้เขตอันตรายเลยทีเดียว รูปร่างของ RF-4C ก็โดดเด่นบริเวณส่วนหัวเพราะแทนที่จะติดตั้งเรดาร์ขับไล่เหมือน เอฟ สี่ รุ่นมาตรฐานกลับเป็นการติดตั้งกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพขนาดใหญ่แทน ทำให้สามารถสังเกตเห็นความแตกต่างได้ชัดเจน เมื่อพูดถึงสมรรถนะการบินหลายคนอาจจะสงสัยว่าในเมื่อเป็นเครื่องบินลาดตระเวนทำไมต้องเร็วและแรงขนาดนั้นคำตอบก็คือเพราะมันไม่มีอาวุธสำหรับป้องกันตัว สิ่งเดียวที่จะทำให้มันรอดจากการโจมตีของเครื่องบินข้าศึกก็คือความเร็วและความสูงที่เหนือกว่า ยิ่งบินเร็วเท่าไรโอกาสที่จะถูกยิงตกก็ยิ่งน้อยลง และนี่คือสิ่งที่ RF-4C ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ตลอดช่วงสงครามเวียดนาม RF-4C มีบทบาทสำคัญในการเก็บภาพและข้อมูลของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งช่วยให้กองทัพสหรัฐอเมริกาวางแผนการโจมตีได้อย่างแม่นยำและหลีกเลี่ยงการสูญเสียโดยไม่จำเป็น มีหลายครั้งที่ภาพถ่ายจาก RF-4C ถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญในเวทีโลก และยังช่วยตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของสงครามได้เลยทีเดียว ในมุมของประเทศไทย การศึกษาเกี่ยวกับ RF-4C ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญขององค์การมีเครื่องบินลาดตระเวนที่มีประสิทธิภาพสูง แม้ประเทศไทยจะไม่ได้มี RF-4C จริงแต่ก็มีการใช้งานเครื่องบินรุ่นอื่นๆในการลาดตระเวนและถ่ายภาพทางอากาศเพื่อสนับสนุนภารกิจทางทหาร รวมถึงติดตามความเคลื่อนไหวของประเทศรอบข้าง หากเรามองย้อนกลับไปที่ราคาแล้วเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีปัจจุบัน จะเห็นได้ว่า RF-4C ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเพราะแม้ราคาจะสูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินลาดตระเวนรุ่นใหม่อย่าง ยู สอง หรือ Global Hawk ราคาของเครื่องเหล่านั้นสูงกว่าหลายเท่า การที่ RF-4C สามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานหลายสิบปี ถือว่าเป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนอย่างชัดเจน แม้ปัจจุบัน RF-4C จะปลดประจำการไปเกือบหมดแล้ว แต่หลายประเทศยังคงเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์การบิน เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและชื่นชมความยิ่งใหญ่ของมัน สำหรับคนที่รักเครื่องบินหรือเป็นแฟนคลับ Phantom ไอ ไอ คงไม่มีทางลืมภาพลักษณ์อันทรงพลังของ RF-4C ได้อย่างแน่นอน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ RF-4C มีความโดดเด่นก็คือการที่มันเป็นสะพานเชื่อมจากยุคเครื่องบินลาดตระเวนแบบดั้งเดิมไปสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่ ทุกวันนี้เรามีโดรนสอดแนมที่บินได้ยาวนานหลายสิบชั่วโมงโดยไม่ต้องมีนักบิน แต่หากมองกลับไปในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ การจะได้ภาพถ่ายความละเอียดสูงจากดินแดนศัตรูนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย RF-4C จึงเป็นเหมือนผู้บุกเบิกที่ทำให้เทคโนโลยีด้านการลาดตระเวนพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ในภาพรวม RF-4C Phantom ไอ ไอ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินหนึ่งลำ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยกำหนดทิศทางของยุทธศาสตร์โลกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และแม้ว่าราคาจะสูงแค่ไหนแต่ถ้าพูดถึงคุณค่าที่มันมอบให้กับความมั่นคงของชาติ ก็เรียกได้ว่ามันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดลำหนึ่งในประวัติศาสตร์การทหาร